อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน
อืมไม่มีลูกกับนาว ตอนยังอยู่แถวนี้แล้วลูกมันอยู่ไหนแล้ว น่ายืมก้อนที่ติดดีกว่า อ่าฮันน่ะลูกเครือก็ยัง อ่า ครบแล้ว ไม่มีลูกทำอะไรไม่ได้เอาไหนนี้
อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว
อืม ร้อยเปรียวเพชรร้อย
น้ำพริกกลัวว่าเธอจะเผ็ดไป เปรี้ยวจะหวานก็เตรียมไว้ รอแต่เธอให้กลับมา อยากจะลองกินอะไรก็บอกนะ โทรไปถามจะดีกว่า เพื่อจะลืมไปนัดใคร